สวัสดีครับคุณผู้ชมครับประเด็นเศรษฐกิจวันนี้ตามต่อกับการโอนเงินในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจวันที่สองนะครับและชวนฟังเสียงประชาชนที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรและใช้อย่างไรนะครับ กระทรวงการคลังมีการรายงานผลการโอนเงินเมื่อวานนี้นะครับ ยี่สิบห้า กันยายนปรากฏว่าจากประชาชน สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่น กว่าคน ได้รับเงินรวม สามล้านหนึ่งแสนสองหมื่น กว่าคนหรือว่าโอนเงินไม่สำเร็จนะครับประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน คนด้วยกัน สาเหตุสำคัญก็คือยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์และบัตรคนพิการหมดอายุนะครับเรื่องนี้ต้องย้ำนะครับว่าให้ตรวจสอบเพราะว่าบางคนเนี่ยมีบัตรคนพิการไม่เคยหยิบมาใช้เลยนะครับพอจะหยิบมามารู้ตัวทีหลังว่าบัตรหมดอายุไปซะแล้วขอให้ดำเนินการให้เสร็จก่อน สิบ ตุลาคมนะครับก็จะได้รับการจ่ายเงินซ้ำในครั้งแรกวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม แต่ว่าเรื่องใหญ่ก็คือ สอง วันนี้สื่อมวลชนไปถามชาวบ้านนะครับเกี่ยวกับวัตถุประสงค์การใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทก็ได้คำตอบมาค่อนข้างหลากหลาย ประการแรกแน่นอนเอามาใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับเงินจำนวนนี้ซื้อข้าวสารซื้ออาหารซื้อของใช้ในบ้านบางคนมีลูกเล็กบางคนต้องดูแลพ่อแม่บางคนก็เป็นผู้สูงอายุไม่มีงานทำแล้วเพราะฉะนั้นการได้เงินก้อนนี้ช่วยเขาได้มากแล้วก็ตอบโจทย์วัตถุประสงค์ในโครงการ แต่มันก็มีประเด็นข้อสงสัยว่าเอาไปกินเหล้าหรือเปล่า เอาไปเล่นพนันปั่นสล็อตหรือว่าใช้ของฟุ่มเฟือยหรือเปล่า ไปดูที่จันทบุรีและสมุทรสาครนะครับมีชาวบ้านที่เขาบอกว่าจะเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ไปลงทุนทำประมงครับ เงิน หนึ่งหมื่น บาทเอาไปทำอะไรได้บ้างไปฟังเสียงเขากันครับ
ซื้อลูกปลาก่อนซื้อลูกปลาทำกระชังก่อน กะว่าทำสิบกระชัง เราก็สั่งสั่งลูกปลามาห้าพันตัวเขาให้สั่งครั้งละห้าพันตัวคือคือเราเราอยู่บนบก การเสี่ยงไม่มี เรื่องน้ำท่วมไม่มีนะแล้วก็เราจับขายได้ ทำไปขายเอง มันมีตังหมุนเลยเนี่ยคือมันมันเราไม่ได้ขายเป็นเยอะ สี่โลห้าโลสามโลเราก็ขาย ใช่ไหมมันก็มีเงินหมุนโดยที่ว่าหมุนไปในตัวของมัน
เอาไปให้ลูกกินมั่งนะไปทำวังมั่งไปปล่อยกุ้งปล่อยปลา
อ๋อเอาไปประกอบอาชีพ
ครับไปประกอบอาชีพครับ
อันอันนี้เบิกหมดเลยไหมคะ
ไม่หมดครับเบิกแค่หกพัน
ทำไมเบิกไม่หมด
ไม่เอาแล้ว
เอาไว้เอาไว้ใช้นะ
เบิกหมดเดี๋ยวคนนึงยืมคนนี้ยืมเราก็แย่เลยถ้าเป็นซื้อของมันก็ไม่ได้อะไรไอ้นี้มันไปใช้หนี้ใช้สินก็ได้ไปปล่อยกุ้งปล่อยปลาได้ ขอบคุณหลายๆรัฐบาล
ส่วนประการที่สามก็ดูเหมือนว่าจะปฏิเสธได้ยากนะครับว่าเงินนี้จะถูกนำไปใช้หนี้นอกระบบและเศรษฐกิจนอกระบบนะครับเพราะว่าสำหรับกลุ่มเปราะบางแล้วพอเขาได้เงินก้อนมาเนี้ยเจ้าหนี้นอกระบบรวมถึงเศรษฐกิจนอกระบบที่ล้อมรอบพวกเขาอยู่ก็อาจจะดึงเงินบางส่วนไปนะครับวันนี้สื่อมวลชนก็ไปถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยและคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับไปฟังมุมมองของทั้งสองคนนี้นะครับว่าคิดเห็นอย่างไรถ้าประชาชนจะนำเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ไปจ่ายหนี้นอกระบบครับ
ดูแล้วก็คือเรื่องหนี้นอกระบบซึ่งซึ่งแต่เขาก็ได้จัดการคืนไปเขาจะได้ตัดหนี้เขาไปเลยอันนี้ก็ ก็ก็โอเคนะเท่าที่ดูผมก็เป็นดุลยพินิจและเป็นสิทธิ์ของ เอ่อพี่น้องประชาชนที่เขาประสบปัญหาและเขาแก้ปัญหาของเขาได้อย่างน้อยสุดเงินอันนี้มันก็ลงไป
แฟนนี่เขาไปตามประกบเลยค่ะหรือยังไงไป
เพราะเขาทราบว่ามีเงินสดเข้าไป
ไปกดเงินพร้อมกันเลย
ไปรอหน้าธนาคารหน้าแบงก์เลยครับ
แล้ว
คือเหมือนให้คนนั้นแค่ได้กด เอ ที เอ็ม แล้วก็เอา
ทางตำรวจก็ต้องไปรวบตรงนั้นเลย เพราะว่าตามตามตามกฎหมายทำได้หรือเปล่า คุณเที่ยวไปประกบไปยืน คุกคาม ประชาชนทั่วไป
ก็ถือเป็นโจทย์ที่ภาครัฐเองก็ยอมรับนะครับว่าเมื่อเปลี่ยนมาแจกเป็นเงินสดเนี่ยบางส่วนจะไหลออกไปสู่นอกระบบเศรษฐกิจนะครับเช่นการจ่ายหนี้นอกระบบอบายมุขหรือการพนัน เรื่องนี้คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ย้ำว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญนะครับแต่อีกมุมที่พบก็คือประชาชนกลุ่มนี้เปราะบางจริงและต้องช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับ